สวัสดีครับ วันนี้ผม ตัด Channel นะครับ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหินเซลาไนต์เนาะหินเซลาไนต์นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มีความเป็นมายังไงเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็หินเซลาไนต์นะครับ ตัวนี้ ก็มัน แสงมันเนี่ย คือเหมือนแสงดวงจันทร์นะครับ แสงจะคล้ายๆแสงดวงจันทร์เนาะก็คือทางความเชื่อนะครับของชาวกรีกนะครับ ได้ตั้งชื่อให้คล้ายกับเทพเซเลนีนะครับ ก็ เป็นเทพของดวงจันทร์เนาะที่ ที่เขา เอ่อเป็นความเชื่อกันมานะครับ ก็จะเป็นหินเซเลไนต์ตัวนี้เนาะก็ทางความเชื่อนะครับ ก็ จะประมาณว่า เอาหินตัวนี้ไว้ในห้องเนาะมันจะดูดซับพลังงานด้านลบนะครับ แล้วเพิ่มพลังงานด้านบวกนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็สวยๆอย่างนี้เลยครับ เป็นแท่งอย่างนี้เนาะ พอเรืองแสงปุ๊บแสงมันจะเหมือนดวงจันทร์เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยมากนะครับผม เนาะ นี่ครับ สวยมากเลย ประมาณนี้นะครับ ผมชอบมากเลยครับตัวนี้ ก็เลย เอามาให้ชมกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะ หินเซเลไนต์นะครับ แล้วก็ตามความเชื่อนะครับ ถ้ามีไว้ในครอบครองเนาะจะทำให้สภาพแวดล้อมของบ้านนะครับ มีความสงบสุขเนาะ ประมาณนี้นะครับผมแต่สวยจริงๆครับพอมันโดนแสงโดนอะไรขึ้นมาเนี่ยแสงมันนวลแสงนวลเหมือนดวงจันทร์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ความรู้กันนะครับ ก็ ผมมีหลายตัวนะครับ หินหินนี่จะมีหลายตัวมากนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมผมเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมก็จบคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากเลยครับ